สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกมนะคะ ชื่อว่าเกม Satisgame ค่ะ เป็นเกมเบาสมองนะคะสำหรับแบบว่าคนที่ต้องการที่จะผ่อนคลาย ไม่ต้องการที่จะเล่นเกมที่มันหัวร้อนนะคะ ก็แนะนำเกมนี้มากๆเลยค่ะเราจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะคะ อันแรกเลยนะคะ นี่ก็กดเปิดสวิตช์ไฟค่ะ แค่นี้เองง่ายมาก ต่อไปนะคะ ทาสีรั้วค่ะ ทาไปเรื่อยๆ เล่นผ่อนคลาย ทาสีให้เต็มค่ะ ทาทาทา นี่แค่นี้ก็ผ่านแล้ว ด่านต่อไปค่ะ เลื่อนท่อให้ตรงนะคะ เกมนี้เป็นเหมือนเกม Perfectionist นะคะทำทุกอย่างให้มันตรงปกตินะคะ อันนี้ก็ขยับรูปค่ะ ขยับให้ตรง ตรงหรือยัง โอเคค่ะ โมนาลิซายิ้มแล้ว อันนี้ก็เลื่อนซิปลงมาแค่นี้ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ใครๆก็เล่นได้ สามารถโหลดให้ลูกเล่นได้ค่ะ กดปุ่มปุ๊บ เสร็จจบค่ะ เลื่อนลงมา แค่นี้ค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆค่ะ โหลดได้ทั้งใน Android และก็ iOS ค่ะ เนี่ยมีหลายด่านมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้แค่การดูโฆษณาแค่ 2 โฆษณาก็สามารถเล่นได้แล้วค่ะ ฝากติดตามอีกครั้งนะคะกับเกมนี้ใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้นะคะใน Play Store ค่ะ ชื่อเกมว่า Satisgame ค่ะ ขอบคุณค่ะ